เฮ้อฮัลโหล ว่าไงวัยรุ่น
มาเอาเบ็ดขึ้นนะพวก
เฮ้ยทำอะไรวะ
เอาเบ็ดขึ้นบ้านพวก
เอาเบ็ดขึ้นเก็บไว้ใช่ไหม
ใช่เฮ้ยมีปลาว่ะ
เฮ้ย ทงเบ็ดไว้เหรอ
ส่งไว้เลยคืนนั้นเลยพวกไม่มาดูทีนี่
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ปลาอะไรวะ
ปลาดุกพวก
โอ้ย
เราทงไว้กี่วันแล้วสองวันแล้วหาไม่ทองที
ไหนดูดิดูดิ
นี่ไง
โอ้โห
อุ้ย
ไซโลเลยนั่นน่ะ
เหยื่ออะไรพวกรู้ไหม
เหยื่ออะไรวะ
ไส้เดือนทะเล
โอ้โห my god เองนี่สุดยอดจริงๆเลย
เฮ้ยเราเราทิ้งไว้เล็กเมื่อแต่ซื้อใช่ไหมพวก
เออ
ที่เราเข้ามาแต่วางเบ็ด
เออ
สองวันแล้วพวก
สองวันแล้ว
ไม่ได้มาดู
โอ้โห ปล่อยเพื่อนไว้ข้างเรือสองวันแล้ว
โอ้มันแน่แท้
เออเลยยกดูดิยกดูดิ
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ไซโลได้สบายเลยนะ
ใช่แล้ว
โอเคโอเคเอ้ยเองนี่หมันจริงว่ะ
ไปเอาเหยื่อเพิ่มว่าวางสักห้าร้อยที่ในนี้
ใช่ใช่ปลาดุกเข้าข้าว่าปลาดุกเข้า
ใช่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 
โอ้หมาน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 
โอ้มันแน่แท้
คนมีของ
ทำไป